อ่ะสวัสดีครับ เช้าเช้า ตัดแต่งกิ่งมะขามนะครับก็ฝนตกมีลมเดี๋ยวมันจะเหวี่ยงเอาโดนตัวบ้าน ก็เดี๋ยวจะมาใช้งาน ขวานครัวขวานแร่ดูนะครับก็ใช้ขนาดนี้ เหนียวนะครับอาจจะไม่แข็งมากแต่เหนียว นะครับย่อยแล้วเดี๋ยวเอาไปทิ้งนะครับเอามาดูกันว่า ใช้งานเป็นไงบ้างนะครับ นะ อ่ะถ้ากลัวหลุดนะครับอย่างนี้นะ อ่ะเดี๋ยวสับเฉพาะกิ่ง ขนาดใหญ่ให้ดูนะครับ อ่ะอันนี้ก็เดี๋ยวลากเอาไปทิ้งนะครับ อ่านะครับ ได้อยู่ ทีนี้ อันนี้มาฟันให้ดูนะครับ อ่า ได้พาราคอตนะครับ จากนี้เราเพิ่ม แรงเหวี่ยง ก็ถ้าก็เรียกว่า โมเมนต์นะครับมันเพิ่มนะครับระยะระยะมันจะได้ยาวขึ้น ก็โอเคนะครับ อาจจะไม่แข็งแต่มันเหนียวนะครับก็ ใช้งานได้หลากหลายนะครับสภาพยังโอเคอยู่ นะครับ ล้างทำความสะอาดก็ ไป ทำปลาทำไก่สับซี่โครงหมูอะไรได้ปกตินะครับ โอเค